ใครได้บ้างนะคุณจะรู้
ควายกูกูยิงกูยิงแตกไม่รู้ของหายไปไหน
อยู่ชั้นไหน
ชั้นห้า
ระวังนะเว้ย ไอ้บอสกำลังวิ่งไป
เรื่องราวของชีวิตล้วนแต่มีที่มาว่า
อ๋อโดนอะไรอ่ะ
ฮะ
โลกที่โหดร้ายมาจากจดหมายที่ลาพ่อแม่เห็นลูกชายแล้วถึงกับต้องขยี้ตาจากเด็กน้อยในวันนั้นดันโตมาเป็นขี้ยา
ฮะ ผมว่าเจ็บแม่ เอาทำอะไรสัตว์ ยิงยิง
กูไม่อยากยิงมันไอ้เหี้ย
สักมาเต็มตัวเป็นขาใหญ่อยู่ในซอยบ้าน
มันไม่ยิงอ่ะ
กูไม่อยากยิง
ช่องไม่ต้องกลับไม่สนใจว่าใครคอยสนแต่กูสนแต่เพื่อนสนแต่ของในฟอยชีวิตนี้เป็นของข้ามีแต่
ทำไมอ่ะ ร้อน
กดโปรเองเลย
ยาบ้ากับไฟลอยเลยใจลอยทำผิดเพราะชีวิตไม่กลัวเก่งตำรวจมาก็ขายไปก็แล้วไงไม่กลัวเกมเขียนเรื่องจริงของ
เอาโปรยัดเลย
เรียบร้อยนะครับร่วง
ชีวิตใส่ลงไปในตัวเพลงภาพที่กูเห็นคือเพื่อนเอาเข็มฉีดตัวเองเบนเข็มจากการเรียนช่างแม่งเหอะเกรดสี่แล้วก็โทรหาเพื่อนพอมึงไปเอาของมาเสพดิพอฤทธิ์ยาหมดไปต้องใช้เงินเพื่อเสพอีกนี่แหละคือที่มาของปัญหายาเสพติดอ้อ
อ๊ะ
เยาวชนที่เคยใช้สารเสพติดเล่าสาเหตุตัดสินใจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ส่วนหนึ่งมาจากปัญหาครอบครัว
โอ้ย
โดยเริ่มเข้าสู่วงจรยาเสพติดจากการจำหน่าย จากนั้นจึงลองเสพยาเคยาไอซ์เพราะต้องการเป็นที่ยอมรับในสังคมและกลุ่มเพื่อน
เรียบร้อยกูไปแตก
แต่หลังถูกจับกุมดำเนินคดี
เฮ้ยเหี้ยธนวัฒน์ยิงของก็เลยเหรอ
และมีโอกาสได้อยู่ในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกก
แบบ
อยากเก๋าอยากเจ๋งอยากเก่งกว่ารอบตัวเลยมีคดีความต้องโดนตามให้มอบตัวเพื่อนพ้องปลุกใจว่ายังไงก็รอดชัวร์แต่ว่าหารู้ไหมที่เดือดร้อนคือครอบครัวมัวแต่โทษเบื้องบนว่าฟ้าลิขิตมาแต่ไม่โทษตัวเองที่เดินทางผิดเหมือนเป็นตาทุบตีพ่อแม่ภาพนั้นมันติดตาหัวใจแตกสลายเมื่อลูกชายต้องติดยาพาคนมาช่วยลูกเรื่องร้าย
ว่าเขายืมผมตัวสี่ศูนย์หน่อย ผมตัวสี่ศูนย์อะไรก็ได้
เฮ้ย
ต้องกำจัดโกรธแค้นแทบตายแต่ทำได้แค่กำหมัดทำยัง
เจอนะ นะ
ไม่งั้นจะสู้ไม่ไหวโอ้เข้ามาดีกว่าเล่นวี
ไงแม่ก็ยอมทุ่มเงินทองไม่จำกัดพ่อแม่หวังรักษาอย่าพาลูกมา
พีกันดีกว่า
ฮะ
บำบัดสัตว์ร้ายในร่างกายต้องเกือบตายเพราะจิตสูบ
มาเล่นวี พี กันเถอะ
พี วี พี
รูปร่างที่แม่ให้เจ้าใช้ยาจนบิดบูดตามเพื่อนตามไปไม่
พี พีไหนวะ
เซตพี
สนใจหรอกผิดถูกอยากเท่อยากเก๋ต้องดมเคให้ติดหมู่ปลูกฝังค่านิยมเพื่อนผมต้องชมไว้ใช้เงินกันไปเที่ยวต้องเคี้ยวหนมต้องอมไฟอยู่บ้านกูต้องเจ๋งเห็นพ่อแม่เป็นคนใช้มึงคิดดูเอาละกันที่เล่ามามันตรงไหม
วีพี อ่ะไอ้เหี้ย กูมีปืนสามกระบอกครบพอดี หกสามคนเนี่ยนะ ไม่ใช่แม็กซ์แลมดิ มาคอนดอน
ไทยเป็นประเทศที่วัยรุ่นไม่ปลอดภัยสุ่มเสี่ยงกับปัญหาเรื่องยาตลอดไว้เพราะตำรวจแม่งขายเองกูก็ไม่รู้จะบอกใครยาบ้าไม่มีวันหมดแล้วมันจะอยู่ตลอดไป
ธนวัฒน์ เฮ้ยยิงไปโดน โดนเหมือนกัน เฮ้ย